นั่งดูน้ำ พาไปดูน้ำ แม่น้ำบางปะกง
ฮะ กี่โมง
ปลา ท่าน้ำ
เกงยีนมันเป็นเกงยีนขาประมาณเนี้ยแล้วมันเป็นแบบขาใหญ่ๆหน่อยเกงยีนเนี่ยมันเป็นขาขาดแล้วตัวร้อยสามหกส่งฟรี ก็ซื้อเนี่ยร้อยสามหกเองเจ๊
อะไรดีคะฝักบัวค่ะน้ำจิ้มจ้า อะไรคะ สามชิ้นยี่สิบจ้ะ
แต่ธรรมดากูซื้อเขากูซื้อเป็นชุด กูซื้อเป็นแบบว่าที่เป็นเสื้อยืดแล้วเป็นกางเกงเป็นชุดก็ใส่แบบนั้นเป็นเกงขาสั้นเสื้อยืด ชอบให้ลูกใส่แบบนั้น
ฝักบัวใบบัว
ขอบคุณค่ะ
มีใจอะไรบ้าง
ไส้กล้วยไส้กล้วยดิ
เออไส้กล้วยเออไส้กล้วย โอ้โห
บัวนี่เยอะบัว สองสามสี่ ห้าเสร็จเลยสามร้อยเก้าสิบตัวห้าตัว
ร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบค่ะ
เก้าเก้าร้อยห้าสิบ
เหลือละเก้าสิบ
ตัว
เออใช่
เก้าร้อยห้าสิบ
พันลดห้าสิบบาท
ข้าวโพดจ้าโพดเทียนน้ำพริกเผาค่ะ
ได้ดูก่อนได้จ้ะ เด็กใช่ไหม
ห้องแอร์สองชั้นริมแม่น้ำแห่งเดียวในตลาดบ้านใหม่นะครับกะเพราหมูกรอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวมีก๋วยเตี๋ยวมีนะครับข้าวคลุกกะปิมีนะครับชมวิวถ่ายรูปสวยๆริมแม่น้ำนะครับ
ค่ะแวะดูก่อนได้จ้ะกล้วยหอมถาดเลยมีนะคะขนมเทียนแก้วจากชิมได้นะคะ แม่ชิมขนมเทียนแก้วได้นะ อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมา เดี๋ยวออกมา
ผัดไทยไม่ชูรสเลยข้าวไข่ ข้าวริมน้ำได้ค่ะ ตำจากร้านเลยนะคะ หนุ่มแคบหมูค่ะกะปิเครื่องเคยข้าวเหนียวหวานกรอบที่อร่อยนะคะ
ในนี่ให้จะเข้าไปดู ให้เข้าไปดู
ฟรีต้นสามสิบห้าบาทปั้นไข่กบไม่มีน้ำมัน ชิมฟรีได้นะคะทำเองเจ้าของเอง ซื้อไม่ซื้อไม่ว่าอร่อยมาก ลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาค่ะ
เจ้าของเองที่ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรชิมได้
ม่วงไม่ได้ขายติดมัน อะไรไหมมือเขียวมีที่หมูหอมนะคะ
อันนี้นิ่มๆค่ะเหม็นอันนี้โกอ่อนไส้ถั่วแดงถั่วเหลืองไม่หวานมากนะคะอันนี้คอเป็ดตัวนี้ไส้ถั่ว
ที่บอกว่ามันไม่มีหรอกอุ้มเดี๋ยวซื้อเลยไปให้ มันมีวะ
ไปถามได้นะคะ
ฟักเขียวไม่เคยเห็นแบบนี้ นานละ
เอาก็มีนะครับ บรรยากาศข้างบนดีมากมีเมนูภาพแบบนี้ข้างในเลยนะใช่ครับผมมีเมนูแบบนี้ข้างในเลยครับมีมากกว่านี้อีกครับ อยากให้ไปชมวิวข้างบนได้เลยนะครับห้องแอร์ทั้งคู่เลยครับยินดีต้อนรับครับห้องน้ำอยู่ระเบียงนะครับเผื่อจะใช้นะครับที่นี่หายากครับ
ทำ YouTube ด้วย
อะไรนะครับ
ทำ YouTube
อ๋อได้เลยครับตามสบายไปถ่ายวิวถ่ายเลยได้เลยครับ
ลง YouTube
คุณป้าทำ YouTube นะเดี๋ยวให้ถ่ายทุกอย่างเลย
ระวังสะดุดนะคะ
เย็นสบาย ท่าน้ำ บางปะกง เดี๋ยว พาขึ้นไปดูข้างบน ไป ชมบรรยากาศ ชั้นบน ร้านอาหารริมแม่น้ำบางปะกง อ๋อนี่ไงอ๋อเขาให้เขาให้นั่งแบบนี้ชั้นบน เขาให้นั่ง แบบต่ำ โอเค พาไปดูข้างนอก ข้างนอก ริม ริมลำคลอง ริมแม่น้ำ สบายตาสบายตาดีมากเลย แม่น้ำริมแม่น้ำบางปะกงร้านอาหารนะคะ แม่น้ำบางปะกง โน่นริมฝั่งทางโน้น ต้นจากใช่ไหม ต้นจาก ที่นั่งทานอาหาร ชั้นบน แบบโต๊ะ โต๊ะเตี้ย ก็มีก็มี ฟูกให้นั่ง ร้านอาหาร ท่าน้ำบางปะกง อยู่ริมน้ำ วิวดีมาก